แล้วก็เขาก็เดินทางพาพระกุมารเยซู
สวัสดีค่ะ
เดินออกเดินทางไปที่ประเทศอียิปต์นะคะ
ตอนนี้มาดูอาจารย์กำลังสอน น้องๆนะ สอนเด็กๆนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้ ถูกทหารนะคะตามฆ่า
ดูบรรยากาศ ฝนจะตก
พระกุมารเยซูนะคะ
เนี่ยน้องๆก็ยังสามา
และหลังจากนั้น
ตั้งหลายคนเลยนะคะเนี่ย
และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นกษัตริย์เฮโรดนะคะ
น่ารักจังเลย
ก็สิ้นพระชนม์นะคะ และทูตสวรรค์ก็มาบอกให้ โยเซฟ พาพระเยซู และมารีกลับบ้าน กลับบ้านกลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็โยเซฟก็เชื่อฟังแล้วก็จึงพา
คุณครูยายก็มาช่วยด้วยนะคะช่วยเตรียมอุปกรณ์
พระเยซู กับนางมารี กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม
ปกติแล้วเด็กๆก็จะมีเยอะนะคะแต่ว่าวันนี้มันฝนจะตกน่าจะไม่สะดวกคน
ที่เมือง เดิมนะคะอย่างปลอดภัย นะคะ ทุกคนคะ
ที่บ้านอยู่ไกลเนาะ
กษัตริย์เฮโรดทำไม ถึง ทำไมถึงสั่งฆ่าเด็กทารกสั่งฆ่าพระเยซูคะเมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว ทำไมคะ อ๋อว่าเขาไม่ดีแต่ทำไมคะกลัวว่าพระเยซูจะมา
ยัง
อ่าใช่ค่ะแล้วแล้วหลังจากนั้นทูตสวรรค์มาบอกใครคะบอกใครคะ ให้ให้พาพระเยซูหนี บอก
โอ
โยอะไรคะ
้คุณครูยายก็เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะคุณครูยาย
อ่าโยเซฟใช่ไหมให้พาพระเยซูหนี โอเค แล้วก็หลังจากนั้น อ่า
สวัสดีค่ะค่ะ
หลังจากนั้นโยเซฟหนีไหมคะ โยเซฟหนีไหม
ก็เตรียมอุปกรณ์ให้น้องๆนะคะ
อ่าหนีหนีไปเมืองอะไรคะ หนีไปเมืองอะไรคะ
อ่าช่วยช่วยกันดีจังเล
หนีหนีไปเมืองอะไรอีอะไรคะ
ย
อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะแต่เมืองอีประเทศ อีอะไรคะอียิปต์ใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นโยเซฟเป็นไงคะเชื่อฟังไหมเชื่อฟังแล้วก็พาพระกุมารเยซูกับใครคะไป มารีใช่ไหมคะไปที่เมืองอียิปต์นะคะ และเมื่อทหารของเฮโรดฆ่าเด็กทารกทุกคนในเมืองเบธเลเฮมนะคะในขณะนั้นที่พระเยซูหนีนะคะไปอยู่ที่เมืองอียิปต์และหลังจากนั้นอีก สักพักหนึ่ง เฮโรดกษัตริย์เฮโรดเนี่ย กับดันสิ้นพระชนม์นะคะสิ้นพระชนม์หลังจากนั้นทูตสวรรค์ก็ มาบอกกับใครคะ เยสโยโยอะไรคะโยเซฟให้ทางอะไรคะให้พาให้พาใครกลับมา
เด็กๆก็น่ารักมากเลยนะคะ
ให้พาใครกลับมานะที่เมือง
เขา ตามตามธรรมชาติของเด็ก
อ่ามารีกับใคร
แต่บรรยากาศนี่สิพี่น้อง
อ่ากลับมาที่เมืองอะไรคะ เย
โอ้โห
อะไรคะเยรู
ป้าเปียกไม่ชอบแบบนี้เลยนะเนี่ย
เยรูซาเล็ม
อ่าเหมือนฝนจะตกแล้วก็ปลอดโปร่งโล่ง
นะคะ โอเคเก่งมากนะคะ
อาจารย์ก็มาสอนข้างนอกเลยนะคะไม่สอนข้างในอาคารนะคะ
เก่งมากเก่งมาก แล้วก็ อันนี้คือจำจำไว้นะอาทิตย์หน้าครูก็จะมาตอบคำถามอีก ต้องถามถามแล้วต้องตอบได้นะต้องจำได้นะโอเคไหม โอเคไหมคะ
อ่า ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะ
อ้าว ต้องโอเคสิถาม
สวัสดีค่ะ